ตรงนี้คือวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่
พวกเรามาถึงกันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่เทศบาลไชสมบูรณ์
แขวง ไซสมบูน เจ๋งว่ะ
แม่งโคตรดีใจเลยวะ
เออ สวัสดี โอ้โห มี มีนี่มาเลเซียด้วยเว้ย ว้าว
เราจะเอาคันนี้ไปเก็บทั้งอาเซียน
มาแล้วครับ โปรเจกต์อาเซียนของสองคันนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่โพงลำหัว
เฮ้ย
อ้าวไม่ใช่เหรอ หัวลำโพงครับ เราอยู่ที่หัวลำโพง
อืม
เป็นการเดินทางครั้งแรกของ easy go ด้วยกับรถไฟนะ
แล้วต้องทำยังไงบ้างเนี่ย เนี่ยเอามอเตอร์ไซค์มา
ก็
นี่ฮะ ตรงนี้ มอเตอร์ไซค์จอด
ก็ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อย พอมาถึงที่หัวลำโพงใช่ไหมครับ เราก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยเข็นเข้ามาที่นี่เลย ชานชาลาที่ สิบเอ็ด สิบสอง โดยประมาณ
ครับ
จะมีตู้อยู่ตู้หนึ่งเป็นตู้เนี่ยครับ ที่ชั่งสัมภาระตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็จะมีนายท่านะครับ คอยเป็นคนออกตั๋วให้อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ระยะทางกับราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานีปลายทางว่าจะไปที่ไหน แต่ว่าอย่างทริปนี้ที่เราจะไปลาวเนี่ย เราไปลงหนองคาย ราคาอย่างรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีเนี่ยอยู่ที่พันแปด พันสิบแปด บาท
สิบแปดบาท
อ่า โดยประมาณ
อืม
สองร้อยห้าสิบ ซี ไม่แน่ใจประมาณพันกว่าๆ
หน่อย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 เออไม่เยอะ
อ่าซึ่งตอนนี้เขาสามารถเอารถทุกซีซีอ่ะขึ้นรถไปได้หมดแล้ว
ใช่ ครับ
แล้วก็เราจะเดินทางตอนช่วงสองทุ่มโดยรถด่วน เป็นรถด่วนตู้นอน
อืม
เราก็เลยจะเอาต้องเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นรถสัมภาระไปอีกคันหนึ่งซึ่งมันจะถึงช้ากว่าชั่วโมงนึงจากที่ผมถามมานะ
ครับ อ่า
แล้วก็พอเข็นมาถึงเนี่ยเราก็ถอดของออก แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปเตรียมโหลดขึ้นรถไฟ ก็ง่ายๆเลยครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรยากแค่ปริ้นตั๋วมา แล้วก็สำเนา เอ่อ สำเนาบัตรประชาชนก็ได้หรือบัตรประชาชนตัวจริงก็ได้ ถ้าเกิดเราจะเดินทาง
ก็ยัง easy go อยู่
ไปด้วย ใช่ ง่ายมาก โคตรง่ายเลย
ไปง่าย นอนไปเลย
ใช่ แต่ถ้า
ไม่ต้องมีพระนำนะ นอนไปเฉย
และอีกสำคัญเลยคนจะถามว่าเอารถติดไฟแนนซ์ขึ้นได้ไหม รถติดไฟแนนซ์ขึ้นได้แค่เอาเอกสารมา
อ่า
เอกสารที่เราอยู่ใต้เบาะแหละ
คือ อ่า สำเนาเล่มของเราอะครับ ถ้าเราเป็นคนกู้ซื้อกับไฟแนนซ์เนี่ย มันจะมีชื่อเราเป็นผู้ครอบครอง
ใช่
แค่ตัวนั้นใช้ได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ ไปได้เลยครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเราโดยสารด้วยเนี่ยจะง่ายกว่าเดิมเยอะ
ถูกต้อง
อะไรประมาณนี้นะ ก็มีเท่านี้สำหรับการเดินทางในรูปแบบของการเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนรถรถไฟ
อ่ะ
ในการที่จะเดินทางไปที่ปลายทางนะครับ
โอเคเดี๋ยวรอ
ก็ลองเช็คราคาดูกันอีกทีนึงในเรื่องของปลายทางต่างๆแล้วกัน
อืม
โอเค เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอกัน
อันนี้ก็จะเป็นตารางเดินรถนะ ก็ขบวน ยี่สิบห้า ของเราเนี่ยปลายทางหนองคายนะครับ ออก สองทุ่ม ชานชาลาที่สาม
ออกเดินทางจากกรุงเทพ
ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถ
เดี๋ยวเราจะไปไหนก่อนพี่
ไปกินข้าวเปียกกับ อ่าไข่ไก่อาร์ตหน่อย
ตอนนี้เก้าโมงตรง
เก้าโมงตรง
เราออกจากสถานีมาแล้ว แล้วเราก็มาอยู่ตรง ตรงเนี้ยมันอยู่แถวช่วงอำเภออะไรนะพี่
อันนี้คืออำเภอเมืองเลย นี่คือตัวจังหวัดหนองคาย
อ๋อ ก็คือเราอยู่ในตัวจังหวัดเลยใช่ไหม
ตัวจังหวัดเลย
ก็คือสถานีรถไฟเนี่ยอยู่ในตัวจังหวัดเลย แล้วก็อยู่ใกล้กับชายแดนเลย
โอ้ ได้ สะดวกสะดวก
ไปะจอดกัน จอดด้านหน้าได้เนาะ
ทำไมพี่ต้องกินเบิ้ลด้วยครับ อ๋อ ขี่รถก็เบิ้ลอยู่แล้ว หัวเนี่ยหัว เดี๋ยวหัวไปขึ้นหัว
เดี๋ยว
ตื่นตาตื่นใจมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านพรมแดนหนองคายนะครับ ก็สำหรับเอกสารที่ต้องใช้นะจะบอกกันตรงนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุด อันนี้สำหรับคนก็คือพาสปอร์ตนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยเราต้องถ่ายเอกสารนะพาสปอร์ต บัตรประชาชนใบขับขี่นะครับ แล้วก็สำหรับรถก็เป็นเล่มเขียวนะครับ คู่มือจดทะเบียนนะ ถ้าเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย ก็ถือมาอย่างนี้เลย แต่ว่าถ้าเราไม่ใช่เจ้าของเนี่ยก็ต้องทำหนังสือมอบอำนาจจากเจ้าของรถมาด้วยนะครับ แนบมาด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็ใบวัคซีนนะครับ ก็ถ่ายแนบไปด้วย โอเค ผมก็ถ่ายไปอย่างละสามก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกรอกตรงตมนะครับ ยื่นพาสปอร์ตอะไรเสร็จแล้วก็ไปศุลกากร เสร็จเรียบร้อยก็พารถไปตรวจแล้วก็ขี่ข้ามไป แล้วก็ค่อยไปทำฝั่งลาวอีกทีหนึ่งก็ฝั่งลาวเราเตรียมไว้แล้วก็ติดต่อบริษัททัวร์ฝั่งลาวให้เขาทำหนังสือรับรองทั้งคนทั้งรถให้เรานะครับ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายตัวคันละสองพันห้า สองพันแล้วแต่ว่ามาถ้ามาเยอะมันก็จะหารแล้วเหลือ สองพัน แต่นี่เรามา สองคันก็เหลือก็ยังเป็นคันละ สองพันห้าร้อย อยู่ แล้วก็ต้องทำล่วงหน้านะ ก็คือส่งถ่ายรูปส่งทางไลน์มาให้ทางลาวเนี่ยทัวร์ลาวเนี่ยเขาไปทำเอกสารให้ก่อนแต่เมื่อวาน ตอนนี้ไม่รับทำหน้าด่านแล้วนะครับ อืม โอเค โอเค แล้วก็เสียค่าพรบฝั่งลาวอีก นิดหน่อยหลักร้อยนะครับ
Let's go.
ตอนนี้ยังอยู่เขตไทยนะ เดี๋ยวจะเข้าเขตสปปลาวนะครับ ให้ดูธงชาตินั่นแสดงว่าตรงนั้นคือกึ่งกลางสะพาน ถ้าเดินมาเดินได้ถึงตรงนี้
นี่ไงป้ายห้ามผ่าน
ปึ๊บตอนนี้เราเข้ามาเขตของสปปลาวแล้ว ตรงกลางเนี่ยจะมีรางรถไฟเพราะว่าจะมีขบวนสินค้าวิ่งผ่านนะครับ อ่า เรากำลังจะเหยียบแผ่นดินลาวแล้วปึ๊บก็ให้
อึ๊บ
เอ้ย
เข้าสู่
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เข้าไปที่ตัวด่านของฝั่งลาวเนี่ยแต่ด่านฝั่งลาวเนี่ยง่ายแล้วก็แป๊บเดียวเพราะว่าเราให้เจ้าหน้าที่ฝั่งลาวเนี่ยไกด์เนี่ยทำเอกสารรับรองไว้ให้เราหมดแล้วแค่แค่เข้าไปตรงด่านเข็นรถก็ไปสแกน ปั๊มพาสปอร์ตแล้วก็ขี่เข้าไปในเวียงจันทร์นะครับจากตัวด่านของฝั่งลาวเนี่ยด่านท่านาแล้งเนี่ยเข้าไปที่เวียงจันทร์เนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรก็แล้วกันนะเข้าไปเวียงจันทร์เพื่ออะไรรอบนี้เนี่ยผมชวนบอลเข้ามาที่เวียงจันทร์เนี่ยเพื่อว่าอยากจะพาไปถ่ายรูปที่ประตูไซกันก่อน ประตูไซหรือว่าประตูชัยนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองชัยชนะ ซึ่งก็เลยแบบว่าเพื่อแบบเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนเดินทางเพื่อที่จะได้เดินทางปลอดภัยนะฮะหลังจากที่เราไปที่ประตูชัยถ่ายรูปคู่กันเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปแลกเงินกันที่ตลาดเช้าซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากประตูชัย เรียกว่าอยู่ห่างกันไปสองบล็อกนะครับจากสองบล็อกเนี่ยขี่เข้าไปที่ตลาดเช้าแลกเงินเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราได้ rate อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กีบต่อ หนึ่ง บาทนะก็ถือว่าเป็น rate ที่โอเค ไม่เร็วไม่เร็วเพราะว่าห่างจาก rate คราวที่แล้วไม่เยอะเท่าไหร่ที่ผมมาเข้ามาพอดีแล้วเราเจอคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับว่าเออเราไปถามเจ้าของร้านว่าเดี๋ยวผมจะไปทางเนี้ยผมอยากจะออกไปเส้น สิบสาม เอส เนี่ยจะไปยังไงดีนะเขาก็แนะนำแนะนำแล้วคุณแม่ท่านเนี้ยที่เป็นลูกค้าร้านนี้เหมือนกันเขาก็ได้ยินเขาก็บอกว่าเขาจะไปทางนั้นพอดีบ้านเขาอยู่ทางนั้น ขี่ตามเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะพาไปออกถนนที่จะไปถนน สิบสาม เอส ซึ่งเป็นทางที่เราจะลงไปที่แขวงไซสมบูรณ์นะครับก็ขี่ตามคุณแม่มาคุณแม่ใจดีมากมาลาวคราวนี้ทำให้เราประทับใจในมิตรภาพของหลายๆคนเนี่ยที่เราเจอที่เป็นประชาชนลาวเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นอะไรที่ใกล้ๆกับเรานะครับเป็นอะไรที่คุยกับเรารู้เรื่องแล้วก็มีมิตรภาพให้แก่กันคุณแม่พาเราเสร็จแล้วคุณแม่ก็โบกมือบายบายเลี้ยวซ้ายไปส่วนเราก็ตรงลงไป สิบสาม เอส จากเวียงจันทร์ลงไปถึงไซสมบูรณ์เนี่ยไม่ใช่สิต้องบอกว่ามันจะเลี้ยววกลงไปนิดนึงแล้วก็ขึ้นเหนือนะครับระยะทางเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าหลักผมคลิปมาว่าของผมเนี่ยประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะถ้าจากสะพานมิตรภาพเลยดังนั้นถ้าจากเวียงจันทร์ก็อยู่มาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบหลัก เราต้องวิ่งผ่านอะไรบ้าง วิ่งผ่านบ้านพร้าว วิ่งผ่านท่าบกนะครับ ก่อนถึงท่าบกมันจะมีแยกขึ้นซ้ายมือ เพื่อที่จะขึ้นไปทางลองซานนะฮะ แล้วก็ไปที่ เพื่อที่จะขึ้นมาที่ไซสมบูรณ์นะครับ ขึ้นมา จากทางนี้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ บอกเลยว่าเราออกจากเวียงจันทร์ประมาณ สิบเอ็ดโมง แต่ว่าเรามา ถึงที่นี่
พวกเรามาถึงกันแล้ว ทีนี้ต้อนรับสู่เทศบาล ไซสมบูรณ์
แขวง ไซสมบูรณ์ อ๋อนึกออกแล้วถนนคอนกรีตมันจะมีไอ้เส้น สี่ร้อยห้าสิบ ปี
เออ
ส่วนใหญ่เป็นของเจ๋งว่ะ
แม่งโคตรดีใจเลยวะ
เออ
โอ้ กว่าจะมาถึงอ่ะ เอาเรื่องนะ ใครจะตามมาเที่ยวทริปลาวนี่บอกเลยว่า ต้องพร้อมจริงๆนะ ขนาดทัวร์ยังบอกว่า โอ้ ฉันหลาบเขาว่า
ลาบ ลาบ
หลาบเลยไปรอบเดียวหลาบ
ลาบเลย
เอ๊ะคาดว่าข้างหน้าน่าจะ มีโรงแรมไม่ไกลนะ เพื่อนเพื่อน
นั่นน่ะซ้ายมือน่ะ นั่นก็น่าจะใช่ป่ะ
เขาเรียกอะไรเฮือนพักใช่ไหม
เรือนพักเรือนพัก
ถึงแล้วภาษาลาวเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮอดแล้วจ้า อ่า อ๋อปิดก่อน
และนี่ก็เป็น YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ ที่ Moto Moment เนี่ยพามาเชือดในสปป.ลาว แล้วก็หลังจากเนี้ยพรุ่งนี้เนี่ยตอนเช้าเราจะขึ้นไปที่พูหัวช้างกับเส้นทางที่ต้องบอกว่าเป็น Enduro เบาๆ ถ้าฝนไม่ตก แต่ถ้าฝนตกนี่หนังชีวิต เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพรุ่งนี้เนี่ย Easy Go จะอยู่ในสภาพไหน ไป
เขาหลบให้เราด้วยอะเฮ้ย
ใช่ป่ะทันเนี้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ
อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นทาง Enduro นะครับ ไม่ใช่ทางปกตินะ แมว <laughs> เขามาทางนี้เหรอวะ <laughs> เอ๊ะอะไรเนี่ย ดูนะครับ เราแบกร่างหนักร้อยเศษๆขึ้นมากันตรงนี้ พูหัวโล้น หมดแล้ว ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน หมดแล้วเฮีย นี่นะฮะ เห็น easy go เขาเปิดว่าเป็นโครงการอาเซียนซีรีส์นะครับ ตอนนี้ขี้แตกไปเรียบร้อย เราก็มาถึงตรงนี้จนได้นะครับ จากที่เราดูภาพถ่ายของคนอื่น คลิปวิดีโอการเดินทางของคนอื่นที่มาถ่ายที่นี่ เราก็ใฝ่ฝันแล้วก็วางแผนที่จะมาที่นี่ แต่เป็นแผนแบบ no จี พี เอส ถามทางมาเรื่อยๆนะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ หลักจากสะพานมิตรภาพ กับการเดินทางเกินครึ่งวันเพื่อมาตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันคุ้มค่ามาก คุ้มค่ามากจริงๆแล้วก็ ต้องวางแผน อยากให้วางแผนใช้เวลาอยู่กับตรงนี้ให้มากหน่อยเพื่อเก็บเกี่ยว สิ่งที่เราเห็นรอบๆเนี่ยให้มากที่สุดนะครับ มันมันดีจริงๆ ก็ขอบคุณตัวเอง Moto Moment นะฮะ แล้วก็ขอบคุณ easy go ที่มาด้วยกันเพราะ easy go ถ่ายให้เราอยู่ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะถ่าย easy go มั่ง เราเป็นคอนเซ็ปต์ผัดกันถ่าย
ผมว่า สำหรับผมนะ การเดินทางในที่นี้นะครับ มันมีอุปสรรคเยอะนะเอาจริงๆกว่าจะขึ้นมาเห็นที่สวยๆแบบนี้นะ ถ้า
ถ่ายให้อ่ะ
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทนกับการเดินทางเท่าไหร่หรอกจริงๆแล้วผมก็ชอบสบายเหมือนหลายๆคนนั่นแหละ แต่ เมื่อมันมีเพื่อนมาแล้วมีพี่มาแล้วเขาบอกว่ามันไปได้ เราก็ตามเขามาแล้วพอขึ้นมาถึงข้างบนเนี้ยไอ้ความเหนื่อยต่างๆที่มัน เขาเรียกว่าล้ามาจากการขึ้นมาหรือว่าท้อกับมันนะ ก็สามารถขึ้นมายืนบนจุดที่มันเป็นปลายทางได้
อ่า
แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้นะ ก็
วัน
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของผมนะ ที่ได้มากับ Moto Moment นะฮะ ซึ่งไม่รู้จะพาไปลำบากอะไรกันนะกันนะ
นี่ยังเป็นแค่ช่วงแรกของการเดินทางของเราในลาวนะครับ
โอเคครับ ผมขออนุญาตบอกทุกคนนะครับว่าผมเหนื่อยมากนะครับ ขอพักแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs>